สวัสดีครับ ผมมงคลเทพรัตน์ อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาจะนำเสนอโครงการหมู่บ้านแพะเนื้อ โดยโครงการนี้จะขอรับงบประมาณในปีที่ 2 จากทั้งหมด 3 ปี โดยร่วมมือกับคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย คณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และปศุสัตว์อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา โดยมี รายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ อำเภอคลองหอยโข่งเป็นหนึ่งใน 16 อำเภอของจังหวัดสงขลา แบ่งเขตการปกครองออกเป็นทั้งหมดด้วยกัน 4 ตำบลประกอบด้วยตำบลคลองหอยโข่ง ตำบลคลองหลา ตำบลทุ่งลาน ตำบลโคกม่วง มีประชากรทั้งหมด 26,000 คน ประมาณ 26,000 คน มีจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด 32 หมู่บ้าน พื้นที่ ของอำเภอคลองหอยโข่งจะเป็นพื้นที่ราบลูกคลื่น และก็พื้นที่ราบลุ่ม ภูมิอากาศส่วนใหญ่ของอำเภอคลองหอยโข่ง จะประกอบด้วย 2 ฤดูก็คือฤดูร้อนและฤดูฝนเหมือนกับภาคใต้ โดยทั่วไปนะครับ โดยจะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ในส่วนใหญ่แล้วในอำเภอคลองหอยโข่งนั้นก็จะประกอบอาชีพการทำสวนยางพารา นะครับ อย่างไรก็ตามอาชีพการทำสวนยางพาราในปัจจุบันเนี่ย ปัญหาหนึ่งที่เราพบก็คือราคา ค่อนข้างที่จะมีราคาผันผวน ทำให้รายได้ของเกษตรกรไม่ค่อยแน่นอนนะครับ โดยในระยะหลังเนี่ยมีแนวโน้มที่จะตกต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันนะครับมีเกษตรกรบางรายเริ่มหันมาประกอบอาชีพที่ไม่ใช่อาชีพสวนยางก็คือทำการเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะการเลี้ยงแพะทั้งนี้เนื่องจากการเลี้ยงแพะ มี ราคาที่ขายได้อยู่ค่อนข้างสูงก็คือประมาณ150 บาทต่อกิโลกรัมนะครับไม่ต่ำกว่านี้ ในบางครั้งบางช่วงก็จะขึ้นไปถึงประมาณ200 บาทต่อกิโลกรัม อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาหนึ่งของการเลี้ยงแพะก็คือขาดแคลนแพะพันธุ์ดีแล้วก็แพะพันธุ์ดีจะมีราคาสูงนะครับทำให้การขยายเลี้ยงตัวเลี้ยง แพะเนี่ยได้ค่อนข้างที่ต่ำปัญหาเรื่องโรคแล้วก็พยาธิในเขตนี้เนื่องจากเป็นที่ราบลุ่มนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของพยาธิอยู่ค่อนข้างสูง อาหารข้นนะครับมีราคาแพง มีแหล่งอาหารหยาบไม่เพียงพอเนื่องจากว่า ยังอาศัยการใช้หญ้าจากธรรมชาติแล้วก็ราคาในบางช่วง ราคาก็ไม่ค่อยแน่นอนมีราคาค่อนข้างผันผวน จากปัญหาดังกล่าวข้างต้นนะครับ โครงการนี้เลยนำเสนอแนวคิดในเรื่องของการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในเรื่องของปรับปรุงในเรื่องของปัญหาการเลี้ยงแพะ โดยนำเสนอในเรื่องของการพัฒนาการสายพันธุ์ โดยวิธีการใช้การคัดเลือกร่วมกับการผสมเทียมเพื่อ ช่วยในการพัฒนาสายพันธุ์ให้เป็นไปอย่างรวดเร็ว ตลอดจนการพัฒนาอาหารผสมเสร็จ ซึ่งรวมทั้งอาหารหยาบและอาหารข้นไว้ในที่เดียวกัน จะทำให้สัตว์ได้รับโภชนะอย่างครบถ้วน เพิ่มในส่วนของการจัดการโรคและพยาธินะครับ รวมและก็ เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการจัดการฟาร์มแพะเนื้อให้เพิ่มสูงขึ้น เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวข้างต้น สำหรับการดำเนินกิจกรรมในปีที่ 1ทางโครงการมุ่งเน้นในเรื่องของการปรับปรุงพื้นฐานการผลิตแพะให้มี ประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้น โดยได้ผ่านกระบวนการของการจัดอบรมเสวนา ของผู้เข้าร่วมกิจกรรมและผู้ดำเนินโครงการ เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้เข้าร่วมกิจกรรม ทำให้สามารถที่จะปรับปรุงการผลิต ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยกิจกรรมที่ดำเนินการในการ อบรม ก็จะเป็นในส่วนของการสร้างเครือข่ายและการบริหารจัดการ การจัดการฟาร์มแพะเนื้อ การคัดเลือกแพะเพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ รวมถึงการจัดการโรคและพยาธิ ตลอดจนในเรื่องของการประยุกต์ใช้แอปพลิเคชันต่างๆในการจัดการฟาร์ม โดย เมื่อ วัดผลผลิตและผลลัพธ์ออกมาจากกิจกรรมที่ดำเนินการในปีที่ 1 นั้นเราพบว่ามีคนเข้าร่วมกิจกรรมอยู่ที่ 40 คน จำนวนเทคโนโลยีที่ถูกถ่ายทอดไปทั้งหมด 8 เรื่อง มีจำนวนวิทยากรที่ถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่นได้ถึง 2 คน นะครับร้อยละความพึงพอใจของผู้รับบริการก็อยู่ที่ประมาณ 85% จำนวนผู้ที่สามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้ถึง 25 คน และ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีการเตรียมฟาร์มเพื่อเข้าสู่การ จัดทำเป็นฟาร์มมาตรฐานถึง 10 ราย สำหรับในปีที่ 2 ที่จะมีการดำเนินการก็คือจะเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการผลิตโดยมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนากลุ่มผู้เลี้ยงแพะเนื้อเพื่อจดเป็นวิสาหกิจชุมชน มุ่งเน้นในเรื่องของการจัดทำบัญชีครัวเรือนและบัญชีฟาร์มเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการ ประสิทธิภาพของฟาร์มตลอดจนการใช้การผสมเทียมเข้ามาใช้ในเรื่องของการผสมพันธุ์เพื่อยกระดับสายพันธุ์ของแพะให้ดี ยิ่งขึ้น สำหรับปีที่ 3 จะดำเนินการในส่วนของการลดต้นทุนการผลิต โดยมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนากลุ่มผู้เลี้ยงแพะเนื้อให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากมูลแพะตลอดจนในเรื่องของการขุนแพะเพื่อให้แพะที่ได้มีคุณภาพซากสูงขึ้น โดยความคาดหวังของโครงการนี้ก็คือจะทำให้เกษตรกร สามารถเป็นสถาบันหรือเป็นกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเนื้อเป็นเครือข่าย มีแพะพันธุ์ดี มีสูตรอาหารผสมเสร็จสำหรับใช้ในการเลี้ยงแพะที่เหมาะสมสำหรับพื้นที่ แล้วก็มีปุ๋ยอินทรีย์จากมูลแพะ โดยคาดว่าผู้เข้าร่วมโครงการจะมีรายได้เพิ่มสูงขึ้นไม่น้อยกว่า 30% แล้วก็การเลี้ยงแพะมีความยั่งยืน ซึ่งกระบวนการเหล่านี้จะทำให้การเลี้ยงแพะในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งและพื้นที่ใกล้เคียง เป็นแหล่งเรียนรู้ของการผลิตแพะเนื้อแก่ผู้สนใจ ตลอดจนสร้างความสามัคคีในชุมชนลดปัญหาความการว่างงานใน